จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินกันนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำวุ้นเส้นผัดไข่ใส่หมูสับใส่ผักสามสีค่ะอ่าอีกหนึ่งเมนูลูก <laughs> นำมาแบ่งปันกันนะคะนะกับข้าวลูกเอออันนี้เป็นกับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวจริงๆเลยนะผัดทีไรไม่เคยเหลือเลยค่ะวันนี้นะคะการจะใช้วุ้นเส้นแห้งค่ะแช่น้ำแปดสิบกรัมค่ะตัดให้พอหยาบๆเนาะตัดให้มันหยาบๆให้มันสั้นลงอ่าค่ะต่อไปจะเป็นหมูสับประมาณสองขีดค่ะวันนี้การจะใส่ผักสามสีด้วยอ่านี่เลยเด็กๆชอบมากให้เด็กๆได้กินผักนะคะการก็จะมีแครอทมีข้าวโพดแล้วก็มีถั่วลันเตาเอาค่ะไข่ไก่ค่ะสามฟองแล้วก็มีกระเทียมปั่นหยาบๆหรือจะตำก็ได้นะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะค่ะวัตถุดิบมีเท่านี้ค่ะมีน้อยนิดมากๆเลยแต่อร่อยมากมายค่ะไปค่ะลงมือทำกันค่ะมาค่ะก่อนผัดนะคะการจะปรุงในส่วนของน้ำซอสไว้ก่อนค่ะการจะใส่น้ำตาลทรายค่ะสักประมาณสองช้อนชาซอสปรุงรสค่ะหนึ่งช้อนน้ำมันหอยค่ะประมาณหนึ่งช้อนครึ่งน้ำเปล่าค่ะประมาณห้าช้อนค่ะใส่น้ำเยอะหน่อยเนาะระหว่างผัดอ่ะเราจะได้ไม่ต้องเติมน้ำมากเนี่ยค่ะแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะวิธีนี้ค่ะจะทำให้ผัดออกมาแล้วแบบว่ามือใหม่ขนาดไหนนะก็สามารถผัดออกมาได้กินได้แน่นอน <laughs> รสชาติอร่อยเพราะว่าเราจะรู้รสชาติตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะนี่ค่ะเพียงเท่านี้ค่ะผัดง่ายๆนะผัดง่ายๆนี่แหละแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้ทริครู้วิธีการผัดอะค่ะลำดับขั้นตอนการใส่อะค่ะมันจะเพิ่มความน่ากินให้กับจานบ้านๆแบบนี้ละค่ะไปค่ะไปลงมือผัดกันเลยจ้าค่ะกระทะตั้งเตาจ้าใส่น้ำมันแค่เล็กน้อยก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนนี้กันก่อนเดี๋ยวมาจัดการในส่วนของไข่ก่อนนะคะไข่กันจะใช้สามฟองเพื่อความรวดเร็วค่ะการตอกใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วค่ะนี่แหละค่ะลำดับการใส่นะคะมันจะช่วยเพิ่มความน่ากินอ่าลองเปลี่ยนวิธีการผัดกันค่ะกระทะร้อนน้ำมันร้อนการก็จะใส่ในส่วนของไข่ลงไปก่อนเลยกระจายไข่ค่ะร้อยไข่เซตตัวนะคะอยากให้ได้ไข่เป็นชิ้นๆนี่วิธีการไล่ไข่ แค่พลิกกลับไปกลับมานะ ไม่ต้องคนแบบให้มันกระจุยกระจายจนเกินไป แล้วมันก็จะได้ไข่แบบว่าเป็นไข่แบบมีอมขาวอมเหลืองนี่เลยค่ะ ไม่ต้องให้แห้งมาก เอาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวกันเอาขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ไข่แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ ใส่น้ำมันนะคะสำหรับผัดค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะ เพราะว่าในไข่อ่ะมันมีน้ำมันละ การจะไม่ผัดให้มันมันเยิ้ม มาเจียวกระเทียมต่อค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ กระเทียมเหลืองค่ะ ใส่หมูสับลงไป มากน้อยตามความชอบเนาะ การใส่ลงไปประมาณ สองถึงสาม ขีดนะคะ ค่ะ อยากจะให้หมูสับมีรสชาติแล้วก็นิ่มขึ้น ให้เหยาะซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปนิดหน่อย ผัดค่ะ แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนาะ หมูสับสุกสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ กระทะก็ลื่นดีจังเลยนะ ไม่ใช่ลื่นแต่ข้างหน้า ข้างหลังการก็ลื่นเนาะ การก็มาใส่ผักค่ะ ในส่วนของผักสามสีลงไป เห็นไหม เหมือนไหม เหมือนกับข้าวลูก <laughs> กับข้าวลูกชัดๆ ค่ะ ทุกอย่างเข้ากันแล้วค่ะ ตามด้วย วุ้นเส้นค่ะ ลงไป การจะเติมน้ำเปล่านะคะ เล็กน้อย นี่ ตามด้วยน้ำซอสนะคะ ที่การทำไว้ ใส่ลงไป ค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีน้ำเยอะๆนี่แหละค่ะ ผัดให้น้ำแห้งเลย ให้วุ้นเส้นนะคะ มันดูดน้ำเลย ไม่ต้องกลัวนะ ว่ามันจะเละจนเกินไป นี่เราไม่ได้ใส่ในปริมาณที่มันเยอะจนเกินไปนะคะ ถ้าเห็นว่าสีสันมันยังไม่สวย ให้เพิ่มซีอิ๊วดำค่ะ เพิ่มสีเนาะอ่า ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่การว่าใส่เถอะ สีมันจะได้สวย มันจะได้ชวนกิน ใส่นิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะ นี่เส้นนิ่มแล้วนะคะ ว้าว น่ากินมาก เส้นนิ่มแล้วก็ผัดให้แห้งค่ะ รอให้แห้ง ชิมรสชาติดูนะคะ ปรับแต่งรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ โอเคค่ะ รสชาติของการนะคะ ได้ที่ โอ้ย อร่อยอะ ค่ะ การจากจะให้มันหอมน้ำปลา การจะเพิ่มน้ำปลาค่ะ ลงไปค่ะ นิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ อืมมันจะได้กลิ่นน้ำปลานะโชยขึ้นมาเลยค่ะโอเคค่ะประมาณนี้นะคะปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามชอบเลยค่ะของการเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะอันดับสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะใส่ไข่ลงไปค่ะ นี่เลยบอกเลยค่ะวิธีนี้จะทำให้แบบว่า มันดูน่ากินอะ คลุกเคล้าค่ะ ไข่เป็นไข่แน่นอนไข่ไม่กระจุยกระจายเนาะไข่มันจะเป็นก้อนเห็นไหมมันจะมีความแบบขาวๆเหลืองๆต้นหอมค่ะการมีต้นหอมน้อยนิดกันก็จะใส่ลงไปค่ะเท่านี้ค่ะปิดแก๊สจ้าพร้อมเสิร์ฟค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่ผักสามสีแบบนี้ค่ะโหน่ากินมากบอกเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้าผัดวุ้นเส้นไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะมากมายนะคะผัดกันแบบง่ายๆค่ะนี่เลยค่ะผัดทีผัดจานใหญ่ๆนะคะรับรองค่ะผัดวิธีนี้ค่ะจะทำให้ดูน่ากินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ติดกระทะนะคะเดี๋ยวกันจะให้ดูก้นกระทะของการ นี่เลยค่ะยืนยัน ยืนยันเลยค่ะจะไม่ติดกระทะนะคะแล้วก็น้ำมันจะไม่เยิ้มอ่า นี่เลยผัดง่ายๆนะคะแถมน้ำมันไม่เยิ้มกินแล้วไม่เลี่ยนแน่นอนค่ะลองทำกันดูนะคะอีกหนึ่งเมนูต้อนรับแขกต้อนรับคนไทยได้ดีทีเดียวเลยค่ะ <laughs> นะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูรวมญาติค่ะผัดกันแบบน้อยๆแบบนี้ค่ะไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะมากมายกันว่าอร่อยแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะเออเป็นกับข้าวลูกๆเป็นกับข้าวเด็กๆอะค่ะได้ดีทีเดียวเลยกินเล่นกินจริงก็ได้กินกับข้าวก็ได้หรือจะกินแบบนี้เปล่าๆก็โอ้โหอร่อยค่ะนะคะลองทำดูค่ะส่วนรสชาตินะคะปรับให้ได้ตามชอบเนาะอ่านี่เลยค่ะอีกหนึ่งเมนูนะคะแบบง่ายๆแบบบ้านๆค่ะเอามาแนะนำเอามาแบ่งปันกันนะคะผัดแบบไข่เป็นไข่จ้าอืมน้ำลายหกมันหอมมากเลย ค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ